สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาที่คำชะโนดอีกนะคะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะปีหกแปดนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันจันทร์นะ ก็แบบหมดช่วงเทศกาลไปแล้วนะคะเราก็แบบมาวันนี้แบบวันหยุดคนก็จะน้อยๆอากาศร้อนมาก นะคะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะชอบจอดรถฝั่งนี้นะคะทุกคน มีจะมีห้องน้ำด้วยตรงแบบทางหน้าทางเข้าคำชะโนดเลย นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่รับบัตรคิวนะคะทุกคนทุกคนต้องมารับบัตรคิวตรงนี้นะก็จะเป็นอยู่ตรงหน้าทางเข้าเลยนะมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยธกสมีอเมซอนด้วยนะ นี่ทางเข้าตรงนี้ ตอนนี้อากาศร้อนมากอากาศดีสุด ฝนไม่ตกนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะกำลังจะไปรับบัตรคิวกัน
มี สาม
นี่นะคะเราก็ได้มาแล้ว นี่มีของขายมากมายตอนกลางวัน นี่นะคะทุกคนมีของขายเยอะมาก นี่จะเป็นจุดที่สาม นี่เข้าไป บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อากาศดีมาก อาจจะแบบไม่ไม่ใช่ช่วงนั้นอะไรสิ
หมดไปเมื่อวานเนาะ
ไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ยเออไม่ใช่ช่วงโควิดค่ะบรรยากาศก็จะแบบชิลๆเลยมาวันนี้นะทุกคน
ไม่ดูดี
สิบ สิบสี่เดือนเจ็ด
น่าจะร้อนก็แถวนี้แหละ แต่เราเลือกเลย
นี่นะคะประมาณนี้
นี่ก็ได้เนี่ย บี สี่
บี สี่
สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการงานค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ
นี่นะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย
ความยินดียิ่งครับ และหากท่านจะเข้าไปคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมือง
ร้อน
ร้อนมาก
พญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์สมประกายโลกสำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะและประสงค์
นี่นะทุกคนมีหลาย มีหลายแบบให้เราเลือกนะทุกคน นี่นะคะเขาก็จะเปิดให้เข้าแปดโมงนะคะทุกคนแล้วก็ปิดสี่โมงครึ่ง คือแบบ อากาศดีมาก นะคะทุกคนของเรา เราก็มากับแม่เราแล้วก็น้องเป๊ปนะคะนี่คนขับรถนะคะน้องเป๊ปเรา อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้ก็มีคนอยู่นะคนก็มาเยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่น้องเป๊ปเรา พอแบบเข้าใกล้ข้างในก็จะแบบเริ่มเงียบนะ ความเย็นของป่านะคำชะโนด ก็จะแบบไม่ร้อนแบบข้างนอกเพราะว่าต้นไม้เยอะมาก ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะทุกคนนะน้ำเริ่มขังแล้ว น้ำขังเต็มเลย
แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด เปิดโชค เปิดลาภเปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดหน้าที่การสิทธิเทวีที่ วันนี้ลูกหลานได้น้อมนำมา เครื่องสักการะ ดอกไม้ธูปเทียน
นะคะ ต่อไปเราก็จะพาไปชมต้นมะเดื่อยักษ์นะคะทุกคน โอ้ยมีเสียงด้วยเหมือนเขากำลังก่อสร้างอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่หรือเปล่า กำลังสร้างนะคะทุกคน อ๋อเขาตัดต้นไม้ทำ อาจจะแบบเป็นที่เพิ่มเติมให้แบบสามารถเดินไปได้ อ๋อกำลังทำ นี่ค่ะทุกคนถึงแล้ว ตรงนี้เป็นจุดให้เราสักการะบูชา เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็คือเงียบมาก นี่นะคะ ถ้าเรามาแบบช่วงหน้าฝนเราก็จะได้เจอบรรยากาศประมาณนี้ แบบน้ำ น้ำท่วมนะ น้ำท่วมขัง วันนี้คือแบบเขาก็กำลังก่อสร้างนะคะทุกคนก็เลยแบบมีเสียง แต่มาโซนนี้คือแบบ ร่มรื่นมาก เย็นสบาย เพราะว่าไม่โดนแดดนะคะทุกคน <laughs> สดชื่นเลยอ่ะ อุ้ย แมลงอะไรอ่ะ ดูดิ ไปละ อ๋อแมงปอ แมงปอหางสีแดงอ่ะทุกคนแปลกมาก เงียบ เงียบดี เงียบสงบมาก ตรงนี้ก็จะแบบเงียบๆหน่อยแล้วก็ได้กลิ่นอันคุ้นเคยอะทุกคนตรงนี้ มันจะแบบมีพวกแบบพวกกระรอกอะไรแบบเนี้ย แบบสัตว์มีหลายชนิดอะ ก็คือแบบว่ามันก็จะมีกลิ่นปกติถ้าตรงทางเข้าอะจะได้กลิ่นเลยทุกคน แต่เนี้ยเพิ่งจะได้กลิ่นตรงประมาณช่วงนี้ แบบเหมือนตอนทางเข้าถ้าเป็นช่วงแบบปกติ หน้าร้อนอะไรแบบนี้นะคะ นี่บรรยากาศข้างหน้าก็จะถึงนะคะทุกคนเป็นแบบว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเราจะพาทุกคนไปชมนะคะ เราก็จะสามารถแบบเอาเหรียญอะไรเงี้ยมาตั้งเป็นบ่อสมาธิตั้งปัจจัยได้นะคะทุกคน ตรงแบบตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะมีที่อ๋อเนี่ยตรงนั้นจะเป็นน้ำมนต์นะคะทุกคนน้ำมนต์ตรงนั้น เราไปรดน้ำมนต์ได้เอาตรงนี้แล้วนะ
โอเค
ท่านนะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนท่านนะครับก็ขอพรจากท่านนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ
นี่นะคะ เราก็กำลังจะกลับนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย
เหมือนกัน
มันจะกลับมาแล้วนะทุกคน <laughs> เราจะพาทุกคนไปชมข้างนอก บรรยากาศข้างนอกต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกต่อ
บรรยากาศดีมากเลยนะเพราะแบบฝนไม่ตกมันก็จะแบบ
ไม่รู้มีอะไร
แจ่มใสอากาศแบบท้องฟ้าแจ่มใสค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแบบตรงแบบแถวลานบวงสรวงอะค่ะเราก็สามารถมาไหว้ได้นะ นี่ขันน้ำมนต์ด้วย นะคะซอยนี้ มีที่หยอดเหรียญด้วย ของกินต่างๆมากมายนะคะทุกคน <laughs>
ไม่รู้อะ
เอามันก็ได้เอามัน
มันครับเอาสามสิบ
มีขนมด้วย แล้วก็มีน้ำ
เน้น
มีของกินเยอะมาก แล้วก็มีของที่ระลึกต่างๆนะคะทุกคน
เดี๋ยวสแกน
<laughs> มีของที่ระลึกต่างๆ
มันเอ่อผนังน้ำไม่ดี ระบบระบายความร้อนไม่ดี ใช่
อ๋อเขาสลักด้วยนะคำชะโนดเนาะเออมีป้ายมีชื่อด้วย อ๋อ แบบ เนี่ยตรงเนี้ยตรงป้ายใช่ไหมทุกคน
ไม่ให้ดู
เราก็จะแบบจอดรถตรงฝั่งเนี้ยทุกคน
ย้อน ย้อนแสง
ที่มีห้องปฐมพยาบาล จะมีที่จอดรถ ตรงเนี้ยจอดดีมากเลยทุกคนแล้วเดินมามันจะใกล้เราก็เดินมาจากนี่นะคะ เราก็จะเดินมาเราก็จะมารับบัตรคิวตรงนี้ นะอยู่ใกล้ๆป้าย ก็จะแบบว่า ไม่ต้องเดินไกลนะ เนี่ยก็จะมีแบบห้องน้ำให้เข้าด้วยแล้วที่จอดรถ ตรงนั้นก็จะมี ร้านกาแฟต่างๆนะคะทุกคน นี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคนโอ้วันนี้บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆอุ๊ยดูดิเมฆแบบ แปลกมากเลยเป็นเส้นๆด้วยอ่ะ เฮ้ยแอบเหมือนพญานาคเหมือนกันนะว่าไปทุกคนดูดิ เหมือนไหม โอเควันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย